เอาละครับกับสวัสดีทุกท่านที่รับชมกันด้วยนะครับ วันนี้พบกับ Gamedend29 นะครับ วันนี้เราจะมาสอนการใช้โปรแกรม Auto Click กันนะครับ ก่อนจะสอน โหลดก่อน เราต้องโหลดก่อนครับ โอเค พิมพ์ไป search เลยครับใน Google Auto Click ครับ โอเคอันแรกครับ จริงๆก็มีหลายหลายโปรแกรมนะที่ใช้โปรแกรมนี้อันนี้ครับ กดดาวน์โหลดปุ๊บ มันก็จะโหลดให้ตรงนี้ แล้วก็กดดูตรงนี้ได้ครับ นี่ แล้วก็กดแอปขึ้นมาเลย นี่ครับโปรแกรม ผมเปิดไว้แล้ว เราจะมาอธิบายกันนะ อันนี้คือ เมาส์ซ้าย คือให้กดคลิกซ้าย อันนี้คลิกซ้าย อันนี้คือคลิกขวา อันนี้คือตรงเมาส์กลาง เมาส์กลางคือตรงนี้ครับ เนี่ยตรงนี้ เนี่ยตรงนี้นะเนี่ยตรงเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาตรงนี้ ต้องเปิดกล้องก็ดีเหมือนกันใส่ อันนี้เป็นคลิปแรกที่ผมจะเปิดกล้องนะครับผม เปิดกล้องทดลองดูเพิ่งซื้อกล้องมา อยากจะทดลองเฉยๆครับ ไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรมากอยากจะทดลองเฉยๆ อันนี้คือเซตอันนี้ F6 คือการเปิด Stop Start ดู มันจะคลิกเองเลยดูนะผมมาปล่อยนะ ดูละ Auto click อยู่ยังไง อันดับแรก สมมติว่าเราเล่นเกมที่มันต้องใช้เมาส์อ่ะเยอะๆอ่ะ แบบกดรัวๆแบบ AFK ทิ้งไม่ได้อ่ะที่เราต้องกดอย่างนี้รัวๆแต่เราไม่จำเป็นต้องกดก็ได้ครับจากเกม Roblox ครับง่ายๆเลย สำหรับการฟาร์มในแบบนี้ แบบนี้มันจะมี quest ให้มาเราต่อยอะไรเยอะแยะไม่รู้เรื่องไม่รู้ผมไม่รู้เรื่อง ต่อยเงี้ยเรื่อยๆต่อยเงี้ย สมมติเรามี quest ให้คุณต่อย1 ล้านหรือ10 ล้านผมเพิ่งโดนไปนะอันนี้50 ล้าน ต่อยเงี้ยเรื่อยๆหรือฟันดาบเนี่ยฟันดาบหรือพื้นนะครับ เราจะทำไงครับ เราไม่จำเป็นต้องกดเองทั้งตลอดนะครับเราใช้โปรแกรมนี้ครับ ปรับเป็นเมาส์ซ้ายก่อนครับ ติ๊กตรงนี้ไว้ก็ได้ครับอันนี้คือจนกว่าเราจะกดให้มันหยุดโอเคเนาะ โอเคครับเราก็กด F6 ครับ เฮ้ยไม่ใช่ มัวละมัวละมัวละF6 สตาร์ท อ๋ออันนี้คือการ กดครับเรียบร้อย เรากด F6 ครับดูมือผมนะ กด F6 ดู ผมไม่ได้กดอะไรต่อยให้มันเอง คือต่อยให้เองครับโอเค เรียบร้อยแล้ว นี่คือการใช้ Auto Click ที่ดีโอเคนะ ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะกดไลค์อ่ะกดไลค์ผมด้วยโอเคเนาะ โอเคครับขอบคุณครับ บาย